นิทานอีสปเรื่อง ดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรย โดยสำนักพิมพ์ เอ็มไอเอส ในสวนแห่งหนึ่งมีดอกกุหลาบแสนสวยบานสะพรั่งอยู่ ข้างๆกันนั้นมีดอกบานไม่รู้โรยต้นเล็กๆขึ้นอยู่เช่นกัน วันหนึ่งดอกบานไม่รู้โรยก็พูดกับดอกกุหลาบว่า ข้าอิจฉาท่านเสียจริง ท่านเป็นดอกไม้ที่สวยงามและมีกลิ่นหอมที่ใครๆต่างก็อยากชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ผึ้งหรือผีเสื้อ ข้าเองก็อยากมีความงามและกลิ่นหอมเหมือนเช่นท่านบ้าง เมื่อดอกกุหลาบได้ฟังเช่นนั้น จึงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยว่า โถ เจ้าดอกไม้ ดอกบานไม่รู้โรยไร้เดียงสา เจ้าช่างโชคดีนักที่เกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการเด็ดไปเชยชม เจ้าจะแข็งแรงและมีชีวิตอยู่อย่างยาวนาน แม้ว่าฤดูกาลนั้นจะแปรเปลี่ยนไป ผิดกับข้าที่มีชีวิตเวลาเพียงสั้นๆ เพราะเมื่อมีคนมาเด็ดข้าไปเชยชมแล้ว ไม่นานข้าก็เหี่ยวเฉาโรยราลง เพียงระยะเวลาชั่วข้ามคืนเท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในสิ่งที่ดีที่สุดก็ยังมีข้อบกพร่องในตนเอง บ๊ายบาย See you again tomorrow.